ให้เสียงภาษาไทยโดย USA CH
ฉันมองว่าโรงละครซาแบร์คือบ้านหลังที่สอง Cheers!
เรื่องพร็อพ เราแก้และเช็ดมันให้แล้วนะ
โถอันเดิมก็ดีอยู่แล้ว ยังไงก็ขอบใจเธอมากนะ นาเจีย
เฮ้อเสร็จสักที ดีจังไม่ต้องฟังคุณซับแบบ่นน่ารำคาญ
นั่นก็เพราะเขาห่วงเธอไง ไม่ซึมไปนะ ทุกคนชอบการแสดงของเธอมาก ฮะ
ไอหมานี่ออกไป
ซูฟแกนี่เอง <laughs> เด็กดี มานี่มา <laughs> เคยเลี้ยงข้าวแกเพิ่มปะเนี่ย แทบจะอุ้มไม่ขึ้นแล้วนะ ทุกๆวันกับทุกๆคนล้วนเป็นเวลาที่มีความสุขจริงๆ
เอ้ยหมดแก้วไปเลยนะ
หมดแก้วไปเลยพี่
โอ้ไม่ไหวแล้วเพื่อน
เพราะความพยายามของทุกๆคน จึงทำให้มีเวทีอันทรงคุณค่า ทำให้ฉันอยากแสดงให้มันยาวกว่านี้อีกหน่อย ขอบคุณทุกท่านที่มาดูการแสดงของเรานะคะ